อืม ครับ
อันนี้ขนาดเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะ
ดินปน ครับโอ้โหร่วนดีดินดีมากบอกเลยดำด้วย นะพี่กุ๊กเอาถุงแกะให้พี่เขาใส่ดิน
อ๋อเยอะนะครับคุณโจ๊ก
เอาไปกิโลหนึ่ง
เอาสัก 2-3 จุดนะ
นะครับก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ สามชุกนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เก็บตัวอย่างดินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะลงปลูกยาวไปเลยนะครับหลักหลายร้อยต้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูหน้าแปลงกับลูกค้านะครับแต่ตอนนี้ฝนตกนะครับนี่ พายุวิภาเข้าพอดี <laughs> วิภามาพอดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มาดูหน้าแปลงนะครับนี่พี่เขาจะทำเฟสนี้เฟสแรกนะครับก็ระบบน้ำดีนะครับน้ำดีมากนะครับมีบ่อนะครับติดบ่อด้วยนะครับนี่ นะ ใครสนใจต้นอะโวคาโดนะครับสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับเราสวิตถึงที่เลยนะครับ นะนี่เอาได้ตัวอย่างดินมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปเข้าแลบที่แม่โจ้ได้ครับเอาไปสัก2ชุดก็ได้ครับพี่ จะได้รู้นะครับว่าดินแถบนี้มันมีธาตุอาหารยังไงแต่ดูแล้วร่วนนะครับดินดีมากนะครับ ดินร่วนนี่ขยันยังไม่ได้ปรุงดินเลยนะครับแล้วก็หลังเก็บเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ ดังนั้น ค่อนข้างชัวร์เลยนะครับว่าที่นี่ดิน ลักษณะดินดีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปนะครับเนาะก็เดี๋ยวหลังจากปลูกเดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะครับถ้าเขาปรับที่อะไรเรียบร้อยแล้วเขาน่าจะลงเดือนเมษาสิงหานะครับเดือนสิงหาคมก็น่าจะเริ่มลงแล้วนะครับแล้วก็ เอาตัวอย่างดินกลับไปวิเคราะห์นะครับ โอ้ที่เยอะมากนะครับที่เป็นหลักหลายร้อยไร่นะครับ สุดลูหูลุตานู่นน่ะ ใช่หมดเลยนะครับนะ ก็ เดี๋ยว ต้องเอาดินไปวิเคราะห์นิดนึงนะครับจะได้เติมได้ถูกแต่พี่เขาเรียนเกษตรอยู่แล้วนะครับก็สบายมาก แต่ว่าจะได้รู้ว่าธาตุอาหารฝั่งนี้มันมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นตัวอย่างดินไปทางนู้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ